สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับสู่ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ สนใจเช่าหาบูชาก็นี่นะครับ ID Line นะครับผมทำQR code นะครับ QR code สแกนได้เลยนะครับ แล้วก็แอดไลน์นะครับเอามือถือสแกน หรือถ้าใครที่สแกนไม่เป็นนะพี่นะพี่บางคนก็อาจจะเป็นคนที่พอมีอายุนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมีอายุนิดนึงก็ใช้การโทรก็ได้นะพี่นะนี่ครับก็จะขึ้นเบอร์โทรนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นไลน์หรืออะไรก็โทรเอามามีนะครับวันนี้ทุกวันนี้ยังมีลูกค้าที่แบบ ท่านนะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับผมเลยเพราะว่าท่านเช่ากับผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ท่านใช้การโทรเลยไม่ค่อยดูภาพเหรียญเลยนะ ให้ผมพูดให้ฟังเลยนะครับโอ้โหก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ยังเชื่อมั่น ในตัวของช่องของพระเหรียญสายภูพานก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านก็ติดต่อเช่าหาบูชามานะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มาชมเหรียญที่ถือว่าเป็น เจริญพรบนนะครับ เป็นรุ่นหลัก ผมพูดได้เลยว่าเป็นรุ่นหลักที่ตอนนี้คู่ขี้สูสีนะครับ เป็นเบอร์1กับเบอร์2อ่ะแหละที่สุดของหลวงพ่อพัฒน์ในความคิดของผมย้ำนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เบอร์1นี้ผมยกให้เสมา8รอบนะ เบอร์2นี่ผมยกให้เจริญพรบนรุ่นนี้ที่จะดูกันวันนี้นะครับ ย้ำนะครับเบอร์1นี่ผมยกให้เสมา8รอบ ในเรื่องของราคาในเรื่องของความสวยนะแล้วก็ในเรื่องของการเช่าหาบูชากันที่มีราคาสูงนะครับ ผมยกให้2รุ่นนี้เลยนะครับ1เสมา8รอบ2เจริญพรบนปี63นะครับ ที่ราคาสูงโอ้โหนะ หรืออันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะ ช่องอื่นๆหรือว่า ท่านอื่นๆอาจจะมีความคิดแตกต่างกันไปจากผมบางคนอาจจะมองว่าเจริญพรบน มีราคาแพงที่สุดแล้วก็สวยกว่าแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ช่องผมยกให้เสมา8รอบกับเจริญพรบนนะครับอันดับ1อันดับ2นะ อันนี้คือภาพนะครับในหนังสือนะภาพพิธีปลุกเสกนี่คนดังๆมาเลยนะครับ วันนั้นนี่หลวงพ่อพัฒน์นะครับป๋องสุพรรณอันนี้คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับนี่นะครับโอ้โหนะ ปรากฏการณ์นี้คือบอกได้เลยว่าวัดแตกนี่ครับดูคนนะวันนั้นเนี่ยแน่นมากเลย ก็อาจจะเนื่องด้วยของโควิดด้วยนะช่วงปี63ช่วงนี้ก็คือโควิดก็ยังไม่รุนแรงก็อาจจะมีมาอยู่นะครับช่วงนั้นนะปี63นี้เริ่มมีมา เป็นช่วงแรกๆของโควิดพูดง่ายๆนะครับ ก็จะมีมาแต่ว่ายังไม่เยอะมากเหรียญก็สวยพี่รุ่นนี้นะครับ ราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงมากนะครับโอ้โหนะถ้าการเช่าหานี่ผมนึกถึงพี่ๆที่เช่าหาผมตั้งแต่ยุคแรกนะไม่ว่าจะเป็นพี่สำราญที่อยู่สระบุรีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่นะครับโอ้โหพี่ๆหลายๆท่านที่อยู่แถวอุตรดิตถ์แบบนี้แกเช่าไปโอ้โหนะช่วงนั้นเช่ากันราคาพันกว่านิดๆหรือพันนิดๆพี่โอ้โหนะอยู่สระบุรีนี่น่าจะเกือบ10กว่าเหรียญนะ <laughs> กับพี่สำราญนะทุกคนคงไม่รู้หรอกเนาะ <laughs> ว่าไลน์หรือเฟซแกอะไรแต่ว่า แกมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าแกเช่าไปกับผมมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่เนาะเพราะว่าพี่มีเยอะนะครับเผื่อชี้เป้าให้กับท่านอื่นๆนะครับ นะ วันนี้ก็พามาชมนะครับวันนี้ได้กลับมาส่องมาดูนะครับเหรียญที่เคยทำคลิปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับก็รู้สึกดีใจนะ <laughs> กลับไปเช่าหามาอีกนี่โอ้โหนะราคานี่ บวกเข้าไปเนี่ย 4-5 เท่านะครับจากเหรียญละพันเนี่ย 4-5 พัน 6,000นะครับวันนี้ไปได้มาอีก2เหรียญนะครับไปได้มาอีก2เหรียญนะครับวันนี้ไปได้มาอีก2เหรียญนะ ก็ นี่นะครับถ้าทุกวันนี้พูดถึงไม่ต้องดูเหรียญเฉพาะกล่องนี้ เฉพาะตัวกล่องนะครับที่เช่าหาขายกันเนี่ย ตัวกล่องเปล่านะไม่มีเหรียญเนี่ย กล่องละ500ขึ้นนะครับตัวกล่องเนี่ย ย้ำนะตัวกล่องเนี่ยเขารับกันกล่องละ500นะครับแต่ต้อง สายคาดอะไรต้องแบบสมบูรณ์นะนี่ สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้นี่ครับสติกเกอร์มันจะเป็นของแท้แบบนี้นะครับหลวงพ่อพัฒน์แบบนี้นะครับศาลาเนี่ยสติกเกอร์ตัวนี้เพราะเวลาเราแกะกล่องเราจะต้องกรีดตัวนี้ ไม่ลอกออกนะครับนี่ ถ้ากล่องแบบมีสติกเกอร์มีอะไรนี่ตัวนี้เห็นไหมครับฝั่งนี้จะหลุดเริ่มหลุดแล้วไอ้สติกเกอร์แต่ต้องมีถึงตรงนี้นี่จะสวยนะครับนี่นะครับดังนั้นกล่องก็กล่องละ500แล้วนะพี่นะเฉพาะตัวกล่องพระของรุ่นนี้นะเช่าหากันค่อนข้างแพงนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเลยนะครับก่อนอื่นที่จะดูเหรียญเดี๋ยวผมพอดีไปหาข้อมูลมา ไปหาข้อมูลเหรียญเก๊มาให้พี่ๆได้ชมกัน เหรียญเก๊รุ่นนี้มีนะครับแต่เก๊ค่อนข้างห่างผมบอกเลยเก๊ค่อนข้างห่างนะ ห่างนี่นะครับเหรียญเก๊นะ ก็จะพิมพ์คำว่าเจริญพรบนเหมือนกัน ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงความคมของตัวหนังสือนะ นี่นะครับอันนี้ถ้ามีจุดๆๆอยู่ตรงมุมนี้นี่เก๊เลยนะครับบล็อกนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะมีจุดๆตรงมุม หลังเหรียญนะด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญเนี่ย นะครับจะมีจุดแต่ถ้าเหรียญแท้เนี่ยจะไม่มีนะ เหรียญแท้เนี่ยจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็เก๊เลยนะครับดูนะครับดูก็รู้นะครับตาเปล่า นะครับนี่ครับโอ้โห นะ ตัวหนังสือนี่จะเป็นตัวกลมนะครับถ้าเหรียญเก๊ แต่ถ้าของแท้มันจะเป็นตัวเหลี่ยมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นเหลี่ยมยังไงนะ นี่ดูโค้ดดูอะไรมันก็ต่างอยู่นะแต่ผมกลัวมือใหม่เนาะมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาถ้าจะมาเก็บผมก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ราคามันก็แพงเนาะ ราคานี่ครับตัวหนังสือมันจะเป็นตัวกลมผมจะดูตัวหนังสือถ้าใครที่เช่ามาตั้งแต่แรกจะรู้เลยตัวหนังสือตัวนี้จะเป็นตัวกลมนะเหรียญเก๊เนี่ย ตัวหนังสือจะเป็นตัวกลมนะครับ แต่ถ้าของแท้มันจะเป็นตัวเหลี่ยมนี่ครับ ขอบเหรียญก็ไม่ใช่ขอบเหรียญจะต้องมันไม่ชัดเนาะโอ้โหนี่คือกล่องปลอม กล่องปลอมจะไม่มีสายคาด เราเทียบกันดูนะครับนี่ครับกล่องแท้กับกล่องปลอม พวกลายกระหนกอะไรก็ต่างก็คล้ายๆนะเขาพยายามทำมาให้คล้ายแหละตัวหนังสือก็จะพยายามทำมาให้คล้ายนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นภาพนะขนาดมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ของแท้นะครับ สายคาดจะไม่มีถ้ากล่องปลอมจะไม่มีสายคาดแน่นอนนะครับ นะตัวหนังสือตัวลายกระหนกเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นะผมว่าอันนี้มันจะชิดนะแต่ลายกระหนกเนี่ยมันจะห่างเนาะอันนี้คือกล่องปลอมเหรียญปลอมด้วยนะครับ เหรียญละ ไม่อยากพูดเลยเหรียญละ150 บาทนะ <laughs> ตัวนี้เหรียญปลอมนี่นะด้านหลังนะโอ้โหด้านหลังเนี่ย เหรียญปลอมนะอันนี้ตัวนูนๆเป็นตัวกลมเลยนะครับตัวหนังสือ ขอบเหรียญจะไม่มีวงเดือนนะครับนี่จะไม่มีวงนะครับขอบเหรียญของปลอมนะ เดี๋ยวเราจะพาดูอันนี้ก็ของปลอมนะครับอันนี้ผมเหมือนวันนี้พามาทัวร์ชมของปลอมนะยังไม่ได้ชมของจริงเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับอยากเอามาเตือนพี่ๆเนาะเผื่อใครที่ไปเช่า มั่วๆมาเนาะ นี่ครับของปลอมนะครับใส่กรอบใส่อะไรไว้เนี่ยโอ้โหนะพูดกันเจริญพรบนแพงๆนะ นี่ครับ ของปลอมนะครับ ของปลอมของแท้นะครับดูความคมของใบหน้าความคมของอะไรก็ต่างกันอยู่นะ อันนี้ของแท้บล็อกทองคำเนื้อชนวนนะครับ นี่ครับจุดข้างศีรษะหลวงพ่อนะครับทำคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละเดี๋ยวเรามาชมของแท้กันบ้างทีนี้นะครับ เราชมของเคมาเยอะแล้วนะครับเอาภาพขาวๆหน่อย นะครับ ของแท้กันบ้างวันนี้ มีทั้งบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อก ทองคำด้วยก็ถือว่าโชคดีแต่ว่า บางเหรียญก็มีพี่รับไปแล้วนะครับมีพี่รับไปแล้ว เหรียญแรกวันนี้ซองแตกแล้ว เหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ครับความสวยของเหรียญแท้ แท้ดูง่ายครับพี่แท้ดูง่ายนะครับ บล็อกทองคำด้วยนะครับอันนี้ทวนเนาะ พี่หลายคนก็รู้แล้วแหละบล็อกทองคำดูไงดูนี่ไข่เม็ดไข่ตรงข้าง ศีรษะตรงนี้นี่ครับดูแค่นี้ครับพี่นี่คือ บล็อกทองคำนี่บล็อกทองคำนี่นะครับยอหญิงจะไม่ขีดถ้าบล็อกทองคำนี่ครับตรงยอหญิงจะไม่มีขีด แล้วก็ขอบเหรียญ นี่ชัดมากเลยครับกล้องส่องนี่ นะครับก้นหอยนะครับเดี๋ยวนะผมจะทำให้ดูมุมองศาให้มันได้ก่อนนะครับ มันจะเป็นก้นหอยวงเลยนะครับ เต็ม ทั้งหมดทั้งเหรียญเลยนะครับก้นหอย ขอบเหรียญจะเป็นก้นหอยนะครับ นะครับ ขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นก้นหอยนะครับ นะครับ องศามุมไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนดูด้านหลังดีกว่าเนาะนี่ นะครับด้านหลังจะเห็นชัดง่ายกว่านี่ครับ ก้นหอยดูแบบนี้นะครับนี่ครับมันจะเป็นวงนะครับ ซ้อนกันนะครับนี่ครับ มีทั่วเหรียญเลยแต่ว่าอาจจะมีบางมีหนามีชัดมีไม่ชัดนะครับแต่ต้องมี นะครับอาจจะชัดอาจจะมีน้อยมีมากแต่ต้องมีนะครับคือการปั๊มแรงปั๊มมันไม่เท่ากันเนาะแต่มันต้องมีแน่นอนนะครับแต่จะมีชัดหรือไม่ชัดแค่นั้นเองนี่นะครับ วงเดือนซ้อนกันเนี่ยโอ้โหชัดนะรุ่นนี้ และในยัน นี้จะมีเม็ดนะมีเม็ดด้วยนะครับมีเม็ดเล็กๆนะครับนี่ครับตรงยันตรงร่องของยันนะ แต่ผมนี่ไม่ได้จำว่าแต่ละเม็ดนี่อยู่จุดไหนเพราะว่าผมจะดูวงเดือนกันนะแต่บางคนนี่จะจำเม็ดตรงนี้ด้วยนี่เม็ดจุดๆๆนี่ก็แล้วแต่การดูของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจะดูไม่เหมือนกันนี่คือบล็อกทองคำนะครับ วงเดือนวงที่เป็นก้นหอยตัวนี้ด้านหน้าก็มีนะครับแต่ด้านหน้าเนื่องจากขอบมันเล็กมันจะเห็นชัด ไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่า กล้องผมไม่มีกล้องขยายเนาะนี่ครับขออภัยด้วยนะครับนี่ครับจะมีก้นซ้อนกันเลยนะครับแต่บล็อกทองคำดูตรงนี้ครับ นี่ ตัวหนังสือ มันจะไม่เป็นตัว หนังสือนี่สำคัญเลยจะไม่เป็นตัวกลมนะครับตัวกลมหมายความว่าจะไม่เป็นตัวหนอนแบบเป็นตัวหนอนไปจะมีเหลี่ยมนะครับจะมีเหลี่ยม นะครับเขาเรียกว่าตัวคล้ายๆสปรินต์บอลที่เขาเขียนนะพี่ตัวหนังสือที่เขาเขียน นี่ครับมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นฉากเป็น นี่นะครับดูตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าเป็นของกี้นี่ครับมันจะเป็นตัวเหลี่ยมเหมือนไม้แบบนี้ก็คือเป็นตัวกลมไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ ต่อโค้ดศาลา100 ปีนะครับนี่ครับการต่อโค้ดศาลาต่อหมายเลขแต่ละเนื้อก็จะตอกหมายเลขต่อโค้ดคนละตำแหน่งด้วยนะครับ นี่นะครับวิธีการดูนะครับอันนี้คือ ทำคลิปไปหลายรอบแล้วแหละอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ อันนี้บล็อกธรรมดาองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะแต่บล็อกทองคำเนี่ย เหมือนจะมีเจ้าของแล้ว อันนี้บล็อกธรรมดา จะไม่มีไข่ปลาตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงศีรษะของหลวงพ่อแต่บล็อกธรรมดาตรงยอหญิงจะมีขีดนี่เขาเรียกว่าบล็อกธรรมดาตรงยอหญิงจะมีขีด นะครับ ส่วน ก้นหอยก็จะมีเหมือนกันนะครับก้นหอยตรงขอบเหรียญเนี่ยมีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเลยนะครับจะได้ดูง่าย นี่ครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญแน่นอน นี่เหรียญนี้ชัดเลยตรงขอบนี่โอ้โหนะตรงช่วงนี้ชัดเลยนี่ครับ จะเป็นก้นซ้อนกันแต่ว่ามีตรงนี้ก็มีนะครับมีทั่วเหรียญเลยนะครับมีตรงขอบนี่ ทุกจุดเลยแต่จะมีบางหรือจะมีหนาอย่างที่ผมบอกนะ จะมีบางหรือจะมีหนาก็แล้วแต่แรงด้วยนะครับแรงปั๊มของแต่ละโอ้โหตัวนี้ชัดเลยนี่ครับก้น หอยที่มันซ้อนกันแบบนี้แหละพี่นะ อันนี้คือแท้ดูง่าย นี่คือของแท้เลยนะครับตัวหนังสือที่ผมบอกไปนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือจะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับถ้าใช้กล้องส่องนี่อันนี้เป็นเนื้อเดียวกันก็จะตำแหน่งการต่อก็จะเหมือนกันก็คือโคสลาฝั่งขวาแล้วก็ตัวเลขฝั่งซ้าย นะครับผมบอกนะถ้าเช่าพยายามเช่าที่มีกล่องให้ครบนะครับก็จะมันจะเก็บได้ง่ายกว่านะครับถ้าให้แนะนำนะครับ เช่าก็พยายามเช่าที่กล่องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเราก็จะดูได้ง่ายกว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาข้อมูลเนาะมาทบทวนเนาะเพราะว่า ผมน่าจะห่างเหรียญนี้ไปประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับรุ่นนี้เพราะว่าเอาเข้ามาค่อนข้างยากนะครับ ราคาถามว่าพอมีไหมในตลาดมันก็พอมีแต่ราคามันสูงแล้วพี่ เพ <laughs> ราะว่าทุนผมก็ไม่ได้เยอะนะครับทุนไม่ได้เยอะก็เลยนานๆทีได้เอาเข้ามายกเว้นมีออเดอร์จากลูกค้าแบบนี้นะครับลูกค้าสั่งเอาไว้ว่าผมจะเอาแน่นอนแบบนี้ก็ค่อยหามาให้นะครับเพราะว่า มันราคาค่อนข้างสูงแล้วนะครับเพราะราคาลอยผมก็จะไปเก็บ เจริญพร3เนาะ <laughs> พอเจริญพร3เนี่ยถ้าเช่าเหรียญนี้มา1เหรียญนี่ได้เจริญพร3เนื้อสวยๆมานี่ 2-3 เหรียญเลยนะครับดังนั้น ก็เลยรุ่นนี้ก็โอ้โหบางทีก็ตัดใจนะต้องเห็นสวยๆจริงๆค่อยเช่ามาแล้วก็มีกล่องด้วยผมจะเช่าถ้ามีกล่องด้วยนะครับผมถึงเช่ามานะครับเวลาออกให้ลูกค้าเนาะหรือว่าแบ่งให้ลูกค้ามันก็จะง่ายมันจะสะดวกขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเรียนสายภูพานนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการติดตามแล้วก็เห็นคลิปใหม่ๆของช่องพระเรียนสายภูพานนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ